อ่ะทำต่อเลยไป51ครับ จุดใดอยู่ห่างแกน y 5 หน่วยครับ วาดรูปนิดนึงอ่ะ นี่แกน x นี่แกน y ถูกต้องข้อ2แต่ก่อนที่ถ้าเราจะดูช้อยอ่ะเดี๋ยวครูขอเขียนอย่างนี้ได้ไหมคำว่า5หน่วยก็คือห่างไปได้2แนวถูกปะ ห่างได้2แนว ตรงนี้5หน่วยตรงนี้ก็5หน่วยหรือถ้าเกิดว่าเราทำเส้นปะลงไปเนี่ยปัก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 เนี่ยอย่างนี้นะครับ เราก็จะได้ว่าตรงนี้พิกัด x ก็คือ5ครับส่วนพิกัด y อะไรก็ได้ส่วนตรงนี้พิกัด x ก็คือ -5 ส่วนพิกัด y อะไรก็ได้ เห็นไหม เพราะนั้นข้อไหนก็แล้วแต่ที่มันตอบ ที่มันมีข้างหน้าเป็น5หรือ -5 เราจะตอบข้อนั้นคำตอบที่ถูกคือข้อ2โอเคไหม ได้นะได้นะ ไปต่อ52ครับ AB เอานี้ขึ้นมาบัง AB ข้อใดขนานกับแกน x ครับ ขนานแกน x แล้วก็วาดรูปนิดนึงมา x y คำว่าขนานแกน x คืออะไร ก็คือเส้นอย่างเงี้ยถูกปะ เส้นอย่างเงี้ย นะฮะ ไอเส้นที่มันเป็นแนวนอนสภาพเนี้ย มันจะต้องมีค่าอะไรเท่ากัน สมมุติไอ้นี่เป็น A นี่เป็น B ต้องมีค่าอะไรเท่ากัน จริงเหรอค่า x อยู่นี่นะ อันนึงติดลบอันนึงติดบวกนะค่า x ไม่เกี่ยวต้องมีค่าอะไรเท่ากัน ใช่ คำว่าขนานแกน x แปลว่าต้องมีค่า y เท่ากันงั้นตอบเลยตอบข้อ ตอบข้อไหนที่มีค่า y เท่ากันดูตัวเลข ภาพน้องค้างละตอบข้อ3นะฮะ คำถามมันเดิมๆอ่ะ ใช่ไหม คำถามมันเดิมๆอ่ะจากรูปเนี่ยรูปสามเหลี่ยม ABC เนี่ยข้อใดสูง5หน่วย ก็วาดรูปเอาก็ได้อ่ะแต่ก่อนวาดรูปเดาก่อนเอาข้อไหน คิดว่าข้อ2นะ-2 -3 ไป -1 -2 -1 -2 -3 นี่คือ -2 -3 3 6 ไป1 2 3 1 2 3 4 5 6 3 6 นะ -1 4 -1 แล้วก็1 2 3 4 -1 4 เป็นสามเหลี่ยมไหมเนี่ย เป็นเนาะ ชึบ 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 สูง5หน่วยไหม ดูตรงไหนอ่ะ ดูอย่างนี้เหรอ นี่เหรอ ตรงนี้เหรอ หรือจะดูด้านนี้ได้ไหม ด้านนี้ถือว่าเป็นความสูงได้ไหม ได้ไหม เดี๋ยวก่อน เอาอย่างนี้ ความสูงของสามเหลี่ยมเนี่ย เราดูยังไง ความสูงของสามเหลี่ยมเราดูยังไง หรือจะดูด้านนี้ ด้านนี้ จึ๊ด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  จึ๊ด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  จึ๊ด เห็นไหม สามเส้นที่ครูขีดมาเนี่ย นักเรียนสังเกตไหมว่ามันทั้งสามเส้นมันมีอะไรเหมือนกัน มันมีอะไรเหมือนกัน นี่ดูใหม่ เห็นไหมไอ้นี่มุมอะไร ตั้งฉาก ใช่ป่ะ ไอ้นี่ตั้งฉากป่ะ อันนี้ฉากป่ะ ก็ฉาก ถูกไหม เวลาที่เราจะคำนวณหาพื้นที่สามเหลี่ยมเราจำสูตรได้ไหมมันคือเศษ1/2คูณอะไรนะ คูณสูงถูกป่ะ ซึ่งไอ้เจ้าฐานกับสูงเนี่ยมันต้องตั้งอะไรกัน ถูกต้อง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้คำว่าความสูงของสามเหลี่ยมคือส่วนที่มันตั้งฉากกับส่วนฐานนะครับ โอเคไหม รูปนี้มันจริงๆแล้วอ่ะมันจะมีตรงจุดเดียวที่มันดูว่าเป็นความสูงแบบชัดๆชัดๆเลยก็คือตรงนี้เส้นนี้โอเคป่ะเส้นเนี้ย นะเส้นนี้เส้นเดียว นะครับ ซึ่งเส้นนี้ใช้5หน่วยไหมดูจากรูปเนี่ย เดาเอาจากรูปก็ได้ใช่ไหม ใช่ไม่ใช่ ไม่น่าใช่หรอกประมาณ3หน่วยเธอดูนะ ถ้าเอาเส้นล่างมาเทียบนะ1 2 3หน่วยยาวประมาณนี้อันเนี้ยยาวประมาณเดียวกันเนี่ยประมาณ3หน่วยไม่ใช่5หน่วยหรอก หรือถ้าเกิดว่าใช้หลักการที่มันต้องตั้งฉากเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเส้นนี้ เส้นนี้ใช่5หน่วยไหม ก็ไม่ใช่ แต่ถ้าเป็นเส้นนี้เส้นนี้ใช่5หน่วยไหมเส้นนี้ ใช่แปลว่าสามเหลี่ยมรูปนี้มีความสูง5หน่วยได้ไหม ได้ แต่ต้องดูความสูงแบบที่เป็นความสูงนอกสามเหลี่ยมถูกป่ะเป็นความสูงอันเนี้ย โอเคไหมครับ หรือพูดง่ายๆคือถ้าเราไม่อยากวาดรูปข้อนี้ เรารู้สึกว่าวาดรูปแล้วเราจะงงอ่ะ เราจะหาว่ามันจะสูง5หน่วยไหมเนี่ยให้เราทำอย่างนี้ เอาพิกัดพวกนี้มานั่งลบกันเลยหรือมาบวกกันก็ได้ ดูความต่างอ่ะยกตัวอย่างเช่น -1กับ-2เนี่ยห่างกันอยู่กี่หน่วย หน่วยเดียวป่ะ-1กับ-2อ่ะ ถูกไหม น้องดูอีก-1กับ3เนี่ยห่างกันกี่หน่วย-1กับ3ห่างกันกี่หน่วย เฮ้ย5หน่วยที่ไหนแล้ว4น้องดูอีก3กับ-2ห่างกันกี่หน่วย เนี่ยข้อนี้มันจะตอบข้อนี้เพราะประเด็นเนี้ย3กับลบ2ห่างกัน5หน่วย หรือถ้าเกิดดูพิกัด y ดูพิกัด y บ้างมา4กับ6ห่างกันกี่หน่วย2 2 6กับลบ3ห่างกันกี่หน่วย6 6 6กับลบ3แน่ใจเหรอ มี6แล้วเพิ่มอีกลบ3ก็ลบ1ลบ2ลบ3ตกลงเป็นกี่หน่วย เห็นไหมเนี่ย9หน่วย เห็นไหม9หน่วย ลบ3กับ4ห่างกันกี่หน่วย4กับลบ3เนี่ยห่างกันกี่หน่วย7หน่วยโอเคไหมเป็นยังเพราะนั้นข้อนี้ถูกแล้วแหละแต่ว่า ถูกตรงที่เป็นรูปนี้ถูกตรงนี้ ตรงนี้ห่างกัน5หน่วย โอเค นะครับ เยี่ยม เอา screenshot ไป คืออันนี้ ไหนแอบถามหน่อยสิ แอบถามหน่อยดิ